สวัสดีครับ พบกับเหลิม ท่าบ่อนะครับ วันนี้เรามาย่างปลาหมึกกันนะครับ ปลาหมึกสดจากไร่ ทานกล้าๆ ครับผม ที่อู่แท็กซี่ศุภชัยนะครับ ใครสนใจมาขับแท็กซี่ได้ครับ ใช้ชีวิตแบบกันเองครับผม นี่ครับแท็กซี่เรา แท็กซี่ใหม่ๆ ครับ ย่างปลาหมึกสดๆ นะครับ นี่ครับปลาหมึกเรา ซื้อมาจากสะพานปลา มาเจอกันเลยนะครับ กุ้งสุก ปลาหมึกสุกสุกแล้วครับ นี่ครับผม วันนี้เรากินกับน้ำแดงครับ มีพ่อใหญ่ขุนเหมือนเดิมครับผม ขอ 3 นาทีครับวันนี้
ลงอยู่ ลงอยู่ อายเขา
ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เทีย เอาเทียเจ้าดังเด้อ เห็นว่าตำหอมตรง เจ้าแก่หัวใจเด้อ ตำหอมตรง เอา นี่ครับ วิธีย่างปลาหมึก เราก็อยู่กันแบบครอบครัวครับ นี่ครับ อู่แท็กซี่ เอาไปไสละไป อู่แท็กซี่ศุภชัย
ป้ายแก้วออก
ป้ายแก้วของเรานะ
ชวนท้ายแท็กซี่
นะครับ แท็กซี่เราครับ ว่างครับ สนใจได้ครับ ติดต่อที่เบอร์ เบอร์อย่างไรวะ <laughs> 088 062 2422 ครับ อู่แท็กซี่ศุภชัยครับ ใช้ชีวิตเหมือนกับครอบครัวครับ อู่นี้ แต่ค้างค่าเช่าเจ๊ไล่หนีครับ <laughs> ใครค้างค่าเช่า เจ๊เถ้าแก่ไล่หนีนะครับ
กินดู เห็นไหม เอาเนี่ย จุไอ้เบิ้งพี่ ว่าน้ำจิ้มแซ่บดีบัดนี้ กินไปกินมา
ให้หยัง ให้หยังแค่แซ่บ นี่ครับ
แซ่บไป
มื้อวานมีคนเบิ่งเฮา 16 17 คนพุ้นเด้อ มีคนเบิ่ง 16 17 คนพุ้นเด้อ มันได้ฮอดแสน โอ้ย รวยละ
เนี่ย ไหลไข่ย่อยอยู่ว่าติ
มื้อใดมีคนเบิ่งฮอดแสนเนี่ย โอ้ย รวยแล้วข่อย เจ้าก็รวย ข่อยแบ่งให้เจ้าพร้อมเนาะ
มันหยัง เขาสิเอาหยังให้บัด
เงินเนาะ
เอาเงินมาให้ ที่กันคนเบิ่งหลาย
เขามาหลาย
แม่นบ่ หาเว้าหลาย คนเบิ่งหลายเขาเอาเงินมาให้
เอาลูกสมรัก คำสิงห์น่ะ
นี่
รวยอย่างนั้น เขาจะเป็นยูทูบเบอร์ได้น่ะ
ขี่รถแท็กซี่
ฮะ ว่าลูกสมรัก คำสิงห์น่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ